สง่างาม หมิว สิริลภัส เปิดใจในวันที่ได้ใส่ชุดขาว จากนักแสดงสู่ สส พรรคก้าวไกล ล่าสุด หมิว สิริลภัส ได้ออกมาโพสต์ภาพของตัวเองสวมใส่ชุดขาว เข้าพิธีเปิดประชุมรัฐสภา โดยหมิวได้เขียนบรรยายความรู้สึกผ่านเฟซบุ๊ก สิริลภัส กองตะการว่า รัฐพิธีเปิดประชุมรัฐสภา วันนี้ถือเป็นโอกาสอันดีของพวกเรา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน หมิวขอพูดในสองบทบาทค่ะ บทบาทแรกในฐานะของผู้แทนราษฎร หมิวรู้สึกยินดีและดีใจแทนประชาชน ที่เรากำลังจะได้เริ่มทำงานเพื่อขับเคลื่อนในประเด็นต่างๆ และสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับประเทศของเรา สร้างอนาคตที่ดีให้ลูกหลาน สร้างบ้านที่น่าอยู่ให้พวกเขา และสร้างสังคมที่คนเท่ากัน หมิวจะทำงานอย่างเต็มที่ในสภา และจะทำการบ้านอย่างหนัก เพื่อไม่ให้ทุกคะแนนเสียงที่ได้รับมาผิดหวังค่ะ หลังจากนี้เราก็จะทำงานทั้งในสภาและในพื้นที่ไปพร้อมๆกัน หากหมิวไม่ได้ลงพื้นที่ ก็จะมีทีมหมิวนำทีมโดยพี่ปิยะ จะทำให้ประชาชนที่อยู่ในเขตทั้งบางกะปิและวังทองหลาง ได้รับการดูแลและแก้ไขปัญหาได้อย่างเต็มที่ บทบาทที่สองในฐานะของลูกสาวคนหนึ่ง วันนี้หมิวเชื่อว่าครอบครัวหมิวภูมิใจที่หมิวได้มาทำงานเป็นผู้แทนราษฎรในวันนี้ คุณพ่อหมิวในฐานะข้าราชการบำนาญได้บอกหมิวว่า สภาผู้แทนราษฎรนี้มีเกียรติจงทำหน้าที่ในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรให้เต็มความสามารถ หมิวจะใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่อย่างสุดกำลัง เพื่อทุ่มเทให้กับอาชีพนี้ไม่แพ้อาชีพอื่นๆที่เคยทำมาค่ะ หลายท่านที่เห็นภาพนี้กับภาพตอนที่หมิวลงพื้นที่ ก็อาจจะตกใจเล็กน้อยว่าทำไมช่างแตกต่างกันเหลือเกิน ฮ่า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  หมิวขอชี้แจงตรงนี้ว่า โดยส่วนตัวหมิวเป็นคนให้เกียรติกับงาน สถานที่และพิธีค่ะ ความเหมาะสมในการแต่งตัวแต่งหน้าทำผม หมิวถือว่าเป็นการให้เกียรติ ซึ่งหมิวยึดหลักการแบบนี้มาตั้งแต่มีอาชีพเป็นนักแสดง การออกรายการ ออกงานหรือต้องเข้าพิธีต่างๆ หมิวจะคิดโดยถี่ถ้วนว่าเราจะทำอย่างไร เพื่อเป็นการให้เกียรติงานนั้นๆมากที่สุด ส่วนการลงพื้นที่การแต่งตัวก็ยึดว่าขอให้คล่องตัวและทำงานได้จริง สุดท้ายนี้ในวันนี้คงอาจจะต้องขอยื่นใบลาการลงพื้นที่เชิงรุกกับประชาชน ในพื้นที่เพื่อเข้าสภาไปทำหน้าที่ของสส ในฝ่ายนิติบัญญัติครั้งแรกในการโหวต แฮชแท็ก ประธานสภาและรองประธานสภาค่ะ